โอเคครับ หลังจากผ่านไปประมาณเอ่อยี่สิบชั่วโมงครับ <laughs> เอ่อหนึ่งหมื่น candy ครับ โอ้โห ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มครับ <laughs> บ้าคลั่งเลยฮะคลั่งมากแบบอือหือต้องตั้งหน้าตั้งตาฟาร์มฮะหมื่น gem เอ้ยไม่ใช่ <laughs> หมื่น candy แล้วก็ไม่ได้มีแค่รหัสเดียวนะฮะท่านผู้ชม <laughs> คุณจรคุณเจ๊สมศรีฟาร์มหมดครับ ทั้งหมดผมฟาร์มไปสี่รหัสนะฮะพร้อมกันนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ประมาณนี้นะฮะทั้งสี่รหัสเลยนะ แต่ก็นี้ครับบูธเนี่ยปกติเปิดไปประมาณยี่สิบแปดชั่วโมงใช่ไหม <laughs> เสียไปแล้วครับประมาณยี่สิบห้าชั่วโมงนั่นแหละฮะเวลาที่ผมฟาร์มโอเคถือว่าอ่ะใช้ได้นะ <laughs> บาคังมากอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาต trade ของจากรหัสอื่นๆเนี่ยมาใส่รหัสผมก่อนแล้วกันนะฮะว่าจะได้อะไรบ้างนะผู้ชมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะโอ้โหเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจอน <laughs> คุณจอนเป็นอะไรโอ้โหโอ้จมดินไปแล้วทุกคนนึง <laughs> คนนี้ยังปกติอยู่เลยเนี่ยโอ้ยพี่ลุกขึ้นลุกขึ้นก่อน <laughs> พี่เป็นอะไรเนี่ยอ่าโอเคปกติสักทีอืมเกเรมากเลยสองคนนี้ <laughs> อ่ะคนหนึ่งเนี่ยได้ เก้าพันนะผู้ชมโอ้ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> แล้วคนหนึ่งล่ะ เก้าพัน เหมือนกันโอ้โหรหัสผมได้หมื่นเดียวคนเดียวอะไรเนี่ยส่วนอีกรหัสนึงฮะคุณเจ๊สมศรี เก้าพัน นะฮะอืมโอเคสักครู่หนึ่ง
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's better.
อ่ะโอเคครั้งสุดท้ายเรียบร้อยครับนี่เลยครับนี่ครับ <laughs> นี่ฮะอ้าวหมดแล้วเหรออ้าวอะไรเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าก็เยอะอยู่แหละประมาณสองร้อยกล่องหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวค่อยนับกันเมื่อกี้ไม่ได้นับเลยเล็งสุดๆฮะอ่ะเหลือของผมให้อีกหมื่น candy เดี๋ยวเรามารับตรงนี้กันนะซึ่งเวลแรกเมื่อกี้ได้เลยนะได้แค่ candy ใช่ไหมเออเวลที่สี่แล้วกัน <laughs> มาเริ่มเวลสี่แล้วกันของเริ่มเยอะขึ้นนะคือได้เจ้า halloween คีเนี่ยมาสองกล่องนะแล้วก็ candy สองห้าร้อย lucky boost โอเคถือว่าดีนะฮะสองขวดโอเคมาเลยส่วนขั้นนี้ครับ candy launcher speaker ครับ <laughs> ถ้ายืนแบบโจโจ้สุดๆอืมได้แล้วฮะของที่เหลือก็ประมาณนี้นะอืมเรียบร้อยส่วนขั้นที่หกนะฮะให้มาสามกล่องนะผู้ชมแล้วก็เจ้า halloween boost โอ้ยนี่ดีนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเสีย gem เพิ่มอืมแล้วก็เจ้า candy หนึ่งพันฮะเวลเนะ lucky boost มาอีกสามขวดนะถือว่าดีนะอันนี้เริ่มต้นใหม่เนี่ยเออดีแน่นอนนะฮะ lucky boost โอ้ได้ lucky เอ็กซ์ พี ฟรีไม่ต้องซื้อ <laughs> สุดยอดครับได้หก crate โอ้โหหกกล่องมาเลยครับและคันนี้ฮะเอ่อได้ประมาณ สองพัน candy ได้โอ้ สองพัน candy เยอะนะ lucky boost lucky coin แล้วก็เงินมาครับและขั้นสุดท้ายครับแวมไพร์ครับ <laughs> โอ้เลเวลยังไม่พอเหรอเนี่ยนี่ผมใช้เวลาไปเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงอ่ะผมตีกลมๆให้โอ้ยฟาร์มต่อยวัน <laughs> โอ้โหเกือบหมื่น เอ็กซ์ พี ท่านผู้ชมอ่ะอีกวันหนึ่งน่าจะได้นะฮะเจ้าแวมไพร์ส่วนของก็ตัดประมาณนี้ท่านผู้ชมได้ halloween เคลียร์สองโอ้โหยี่สิบกล่องท่านผู้ชม ห้าพัน candy เอ่อ สองพัน coin อ่ะพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะต้องมาสุ่มอีกรอบหนึ่งนะเจ้ากล่องนี้หวังว่าจะได้นะถ้าวันนี้ไม่ได้เดี๋ยวบอกเลยว่าหน้ามืด <laughs> แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแก้มือกันอ่ะประมาณนี้ฮะรับของมาแล้วก็ candy เรามีอยู่หมื่นกว่าๆมาเลยครับ ยี่สิบ สาม สาม ยี่สิบเอ่อสามสิบโอ้ทำไมซื้อไม่ได้เนี่ยและสี่สิบเจ็ดท่านผู้ชมคนละประมาณเอ่อสี่สิบเจ็ดก็ประมาณสองร้อยกล่อง <laughs> ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่คิดในอัตราส่วนนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับหนึ่งร้อยกล่อง ศูนย์จุดห้า น้อยกว่าเอ่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าคูณสองจากเดิมให้เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยต้องคูณสองไปเท่าไหร่ครับสองร้อยกล่องครับ <laughs> และแน่นอนครับตอนนี้ผมมีประมาณสองร้อยกล่องอัตราการออกเนี่ยต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าตัววิชกอลลี่นะฮะถ้าไม่ได้นะกลับบ้านไปนอนได้เลย <laughs> โอ้หวังว่าจะไม่ดวงแบบดวงซวยเหมือนครั้งก่อนๆนะหวังว่าครั้งก่อนคงจะสะเดาะเคราะห์ไปเรียบร้อยแบบว่าครั้งก่อนเนี่ยสามร้อยกล่องสี่ร้อยกล่องเนี่ยไม่ได้เลยนะวันนี้ต้องมาแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวนับดูก่อนนะฮะว่ามีกี่กล่องนะท่านผู้ชมเพื่อความชัวร์หก สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบ สามสิบหก สามสิบ <laughs> กะจะบอกว่าไม่นับผิดแล้วโอ้สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสอง สองร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับสองร้อยยี่สิบหกกล่อง <laughs> กับยี่สิบชั่วโมงไปฮะลุยเลย ต้องมาครับ <laughs> ถ้าไม่มานี่มีเครื่องมาครับมาแล้วครับกล่องแรก โอ้ <laughs> บูดเหลือเกินมันมีหนึ่งมันมีตัวอะไรบ้างนะผมลืมดูโอ้โห epic กับ uncommon มาเดือดจัดมี legendary ด้วยใช่ไหมที่ผมเออเห็นแวบๆนะฮะนี่ครับเจ้า <laughs> ทำไมนอน chill อย่างนั้นล่ะพี่เจ้า legendary ทีวีเอ่อ evil เหรอ evil ทีวี <laughs> นอน chill มากอ่ะมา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  evil โอ้โอ้โดนล่ออีกแล้วน้องเออ <laughs> ฮู้ฮู้ โอ้ยพอ <laughs> พอ legendary ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ออกเลยพี่โอ้ยผมจะดวงซวยอะไรขนาดนั้นอ่ะมีคนบอกว่าต้องเปิด lucky boost ลองเชื่อดู <laughs> มันไม่นับกันสิมันไม่นับกับกล่องนี้สิอ่ะแต่ไม่เป็นไรเปิด lucky boost ไปแล้วนะแต่ว่าเพื่อเอ่อเป็นการการันตีแล้วก็ <laughs> เลิกงามยามดีมีชัยไปเลยครับสองขวดอ่ะสองขวดเลยนะครับ <laughs> หวังว่าจะไม่มีคอมเมนต์แบบพี่พี่ทำไมพี่ไม่เปิด lucky boost เรียบร้อยนะอัดไปอีกสักขวดไหมอ่ะอีกสักขวดนึง <laughs> รวย boost สุดๆเขาแจกเยอะเพราะฉะนั้นสามขวดแล้วนะอ่ะดูหน่อยสิว่าดวงจะดีขึ้นหรือเปล่าเวลาผมเปิด lucky boost หวังว่าจะดีขึ้นนะอืม <laughs> ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยอ่ะไม่เป็นไรมันกล่องแรกอยู่มันรอบแรกอยู่เราไปสุ่มตรงนี้เลยครับสุ่มเสร็จมาซื้อของต่อเป็นไง <laughs> ชิลหรือเปล่าอืมไม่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 ซื้อมาดูโอ้โอ้รี evil มาแล้วครับ evil ที วี โอ้ย <laughs> ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า มาเถอะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่งมาตัวแรกนะท่านผู้ชมมาเถอะนะสองร้อยกล่องเนี่ยมันมันควรจะนี่นี่สองตัวแล้วฮะเจ้าอีวิลมันควรจะมาตัวหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมอัตราส่วนแล้วเนี่ยคือมันก็ไม่น่าจะได้ยากขนาดนั้นมี เอฟ ซี ใช่ไหมอันนี้เป็นกล่องจาก เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี เป็นคนเปิดนะผมไม่ได้เปิดนะฮะ เอฟ ซี เปิดแล้วฮะ เอฟ ซี ครับ มาแล้วฮะ เอฟ ซี จัดให้ครับ <laughs> อ่าหนักกว่าเดิมเลยอันนี้ไปดีกว่าไปเซิร์ฟอื่นก็ได้โอ้ยผมขอร้องละนะเนี่ยตัวอีวิลด้านขวาคุณถืออะไรเนี่ยหัวของคุณอีวานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะพี่ พี่ witch woman พี่ทำอะไรคุณอีวานเนี่ยหรือไม่ก็เป็นแค่หมวกนะผู้ชมเอาหมวกมาปรุงยามันเป็นยาสูตรไหนเอ่ย <laughs> ปรุงยาเสร็จกี่โมงอ่ะมาครับตรงนี้เขาเป็นเออเขาเรียกว่าทำเอ่อบูชายันอยู่ <laughs> วน ยืนวนกันอือหืออือหืออ่าท่านผู้ชมผมอยากรู้จริงๆว่าดวงผมเป็นอะไร <laughs> ดวงผมเป็นอะไรเจ้าม้าโพนี่ตัวนี้เนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะไม่ออกเลยฮะ มันจะยากอะไรขนาดนั้นล่ะ เออมาตัวนึงก็ยังดีม้าโพนี่มันรัวๆครับรัวๆรัวๆครับไม่ต้องเอ่อไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอรีไม่ต้องชักช้าอยู่ใหญ่ชักช้าอยู่ใหญ่ชักช้าอยู่ยา โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ my god เดี๋ยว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 นะผมเพิ่งสุ่มเองผมเพิ่งสุ่มไม่กี่กล่องเองโอ้โห อีกเพียบครับโอ้โหสะเดาะเคราะห์ครับ <laughs> อย่างที่บอกครับก่อนหน้านี้ผมสะเดาะเคราะห์ครับอือหือโอ้ยชิลเลยโอ้ยชิลมากแมวไปเราไปหาอะไรกินกันไหม <laughs> เราไปหาอะไรกินกันไหมอาหารแมวเลียสักเท่าไหร่ดีสามสิบกล่องเลยไหม <laughs> เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ไปขายแล้วซื้อแมวเลียดีกว่าโอ้ยชิลเลยโอ้ยไม่ไม่ต้องการอะไรแล้วครับอะอะไรจะออกก็ออกครับออกมาเลยครับ <laughs> ออกมาเลยครับไม่ซีเรียสเลยครับ โอ้โหคลิปนี้ชิลฮะ คลิปนี้ชิลจัดๆสุดยอดครับขอบคุณฮะคอมเมนต์ lucky boost คูณสองมันคูณสองจริงๆฮะ อือหือโอ้ยชิลแล้วครับไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเออขอบคุณมากขอบคุณมากอันนี้ของแถมแล้วกัน <laughs> ของแถมแล้วกันได้แล้วครับได้แล้ว อืมไปท่านผู้ชม ยาวๆเลยครับ ไม่ต้องอะไรแล้วครับ <laughs> แต่ว่ามาใหม่อีกตัวก็ดีนะ มาอีกตัวก็ดีนะครับอ่ะชิวๆครับโอ้เสพบรรยากาศหน่อยโอ้ยบรรยากาศอ่ะ <laughs> โทษทีอืมสุ่มอ่ะไม่พออีกแล้วโอ้อากาศชิวๆครับอากาศเย็นๆครับดูจากบรรยากาศดูจากโอ้โหภาพลักษณ์ภาพรวม อืม โอ้โห ความเกลือก็ยังอยู่นะ แต่ว่านะ อ่ะไม่เป็นไรแล้วครับ มาแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะ อีกตัวนึงนี่ถ้ามาอีกก็เป็นของแถมแล้วกัน โอ้โหไม่ก็ชิลครับชิลเปิดแบบไม่ยั้งคิดยั้งทำยังยังคิดยั้งทำมาไหมไม่มาครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้ก็พอใจแล้วครับ ไม่ต้องการอะไรเพิ่มแล้วฮะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์อ่า lucky boost ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเพิ่มจริงหรือเปล่า <laughs> แต่ว่ามันมาแล้วครับตัวหนึ่งเปิดบนหลังคาแบบชิลๆเหมือนนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลคืออะไร <laughs> คือใครอีก อืมไม่ไม่ไม่มาแล้ว <laughs> อีกตัวก็ได้นะ ยังเหลือเยอะนะ อีกตัวก็ดีนะเปิดข้างบน เปิดข้างบนทีนึงแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างฮะ แล้วก็เปิดตรงนี้อีกสักกล่องหนึ่งอืมชิลครับชิลไม่ต้องอะไรมากครับ ชิลๆฮะ อือฮึมาอีกตัวก็ดีนะ <laughs> อากาศยามเช้า อากาศยามเย็น อื้อหือมันชิลจริงๆ ชิลมาก ชิลสุดๆ อือหือไปครับรัวๆครับวันนี้ <laughs> ชิลขนาดนี้อ่ะหมดแล้วหมดแล้ว โอ้โห หมดรวดเร็วฮะ อ่ะเปิดไปเปิดไป ไม่ต้องการแล้วครับ แค่ขอแค่ตัวเดียวก็พอก็พอแล้วครับ อ่า ถ้ามาเพิ่มก็ดีนะ ถ้ามาเพิ่มก็ดีนะ มาไหม มีไหม ไม่มีครับ <laughs> เออโอเค หวังน้อยหวังน้อย ได้ตัวเดียวก็พอแล้วครับ โอเค โอ้ยคอยโล่งอกไปหน่อย <laughs> มาสักตัวนึงก็ดี อ่ะ เราดูผลประกอบการหน่อย Legendary นะฮะ มาประมาณ สิบ ตัวนะ ส่วนเจ้า Godly นะฮะ ตาม rate ราคา ไม่ใช่ ตาม rate การออกเลยฮะหนึ่งเอ่อ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์มาตัวหนึ่งไปครับทุกคน ไป <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินน้ำชาเพิ่มเติมอีกสักแก้วสองแก้วแล้วกัน แล้วก็เสพบรรยากาศแบบชิลๆ อากาศเย็นๆ <laughs> ดวงผมมาจากไหนเนี่ย สะเดาะเคราะห์ไปเยอะเนาะ <laughs> ดวงสวยมาเยอะ วันนี้ขอหน่อยแล้วกัน นิดนึงชิลมาก